ดูดวงชาวราศีธนู ดวงคนที่มีโชคดี คือคุณนั่นเอง แต่ว่าเพราะนางช่วย นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า นางแม่ทูลหัว เทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา หรือเรียกแม่ซื้อนั่นเอง โชคชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่ง ได้รับถ้วยทองได้รับอำนาจบารมีวาสนา ได้รับโอกาสทองจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตอบแต่นี้ไปขอทำนายว่าดวงชะตาคุณจะรวยรวยรวย ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะรวยรวยรวย นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นเกิดตัวท่านตกตำแหน่ง The World นะผมโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งบุญ เอาผมชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ เพราะว่าภาระเยอะรายได้ก็เยอะตามด้วย แต่ปัญหาจะต้องรีบแก้ก็คือตรงหนี้สินนี่แหละ จะต้องรีบตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังรีบปิดหนี้ทิ้ง การที่ท่านเกิดโชคชะตาเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตารวยรวยรวย ในโชคชะตา การที่ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไม่ดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องดีที่จะทำให้ท่านไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร คนแบบนี้คนที่มีโชคดวงดีก็คือท่านนั่นแหละ ขอทำนายว่าท่านนั่นแหละรวย เอาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้รับโอกาสทอง โอกาสที่จะมีอำนาจ โอกาสที่จะร่ำรวย เชื่อเถอะ ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านเดินอ้อมเอาอย่าปะทะมันเสียเวลาเปล่า การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ต้องยืนด้วยตัวท่านเดียว คนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ เพราะฉะนั้นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองแปลว่าอะไร มีโชค มีลาภ มีเงินทอง มีบารมี มีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้นั่งเฉยๆก็รวยใครๆก็รู้ชาวราศีธนูใครก็อยากเกิดเป็นชาวราศีธนู ครับผมแต่ชาวราศีธนูมีอยู่ข้อเสียอยู่อย่างคือต้องมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะหันหลังกลับมา ครับผมผิดแล้วก็ผิดเลยถูกแล้วก็ถูกเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง นะครับจังหวะดีโอกาสดีเข้ามาแล้วท่านจะรออะไรล่ะ รออะไรช่วยบอกหน่อยครับ นะครับผมรออะไรรอตำแหน่งเป็นผู้ให้ไงนะครับ คือผู้ให้ก็คือผู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับผมยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ให้ทานคนเป็นผู้มีบุญอันประเสริฐนะครับสูงกว่าผู้รับเพราะฉะนั้นท่านอย่าเป็นผู้รับนะครับถ้าท่านอยากเป็นผู้รับรับก็แล้วแต่ท่านนะครับผมแต่แนะนำชาวราศีธนูอย่าเป็นผู้รับจงเป็นผู้ให้การที่ท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกอึดอัดรู้สึกอดทนอดกลั้นมานานถึงเวลาข่าวบุญกุศลของข้าพเจ้าแล้วโปรดช่วยเมตตาดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาทำสิ่งใดก็ผิดไปหมดนะครับผิดหูผิดตานะครับผมรู้สึกมันอึดอัดนะครับคนมันไม่ชอบเรามันก็ไม่ชอบอะเพราะฉะนั้นเขาไม่ชอบเราเราไม่จำเป็นต้องไปไม่ชอบเขาเราแค่เฉยนะครับเราก็รวยของเรา การที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตการที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวรวย นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวย โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง Judgment ครับบอกได้เลยว่าเจ้ากรรมนายเวร ครับอิจฉาอีพวกอิจฉา อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ครับผมเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาปล่อยไปตามโชคชะตา นะครับผมพระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตานกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภ ตกตำแหน่งครอบครัวครับผมรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้ไล่ลำเด่นระบำเพลงกองกันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นท่านจำไว้เลยนะท่านจงมีความสุข ท่านจงเจริญรุ่งเรือง ท่านจงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านจงดีทุกอย่างจงเป็นคนดี นะครับผมและนางจะช่วย ครับนางในที่นี้ท่านรู้อยู่แล้วเจอท่านตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ก็คือแม่ซื้อไงครับ ครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาระวังปีศาจหมู่มารนางมารร้าย จิตใจที่ตกต่ำนำพาซึ่งความหายนะครับหลบหลีกให้ดีครับผมสิ่งชั่วร้ายนะมันมาจากจิตใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอย่าให้มันครอบงำและดวงชะตาของท่านจะเปิด ครับผมปัญหาต่างๆนอนไม่หลับไม่รู้พรุ่งนี้จะเอาเงินไปทำอะไร เงินมันเยอะจัดรวยจัดตังจัด ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไปงานใหม่อาชีพใหม่การงานใหม่แฟนใหม่กิ๊กใหม่คนรักใหม่นะครับอะไรใหม่ๆจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะเจอในสิ่งที่ใช่รวยรวยรวย ครับผมโชคชะตาม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ครับผม The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตารวยขึ้นมาทันทีทันใด การที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัววงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune นะครับก็คือจัดแจงทำตามแบบแผนให้ถูกต้อง ถูกหลักตามแบบแผนประเพณี ครับผมกฎบ้านกฎเมืองมีกฎมนุษย์มีกฎสวรรค์มีกฎโลกวิญญาณมีต้องรู้ นะครับผมอย่ามาผิดแผกแหวกแนวคิดเองเออเองไม่เอา ครับผมเราต้องถามผู้รู้ นะครับผมกฎบ้านกฎเมืองถามใครถามทนายความถามตุลาการ กฎโลกวิญญาณถามพระนะครับผมถามพระสงฆ์องค์เจ้าถามผู้รู้หมอดูนะครับผมอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมสังเกตโชคชะตาของท่านเอาเองนะจ๊ะ ครับดวงคนดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วท่านจะรับทรัพย์โดยโชคขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไปคุณจะเป็นเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยต่อแต่นี้ไปครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปทางช่องได้นะครับทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆให้แก่ท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ